จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ ที่มียอดผู้ติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับผลกระทบกันทุกภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่คนดังในวงการบันเทิง ที่ต้องหยุดพักงานต่างๆ ลงอย่างไร้กำหนด เช่นเดียวกันกับทางสาวพีค ภัทรศยา ที่ล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตชีวิตในตอนนี้ว่า ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่บ้านกับครอบครัว หาเวลาว่างทำขนม หรือกิจกรรมที่ตัวเองชอบพร้อมอัปเดตเรื่องความรักกับหนุ่มต๊อดสินะ ที่ตอนนี้ถือว่าลงตัว แม้ว่าลุคฝ่ายชายจะดูเซอร์ๆแต่จริงๆแล้วเป็นคนอ่อนโยนและน่ารักมากแบบที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ ส่วนเรื่องแพลนอนาคตก็ยอมรับว่ามีมองอนาคตร่วมกัน แต่เอาไว้ให้ถึงเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้อยากให้ผ่านช่วงสถานการณ์ตอนนี้ไปก่อน หากทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ก็คงจะต้องลุยงานอย่างเต็มที่ หลังจากที่เลื่อนมานาน และส่วนตัวอยากจะใช้ชีวิตกับครอบครัวก่อน ซึ่งฝ่ายชายก็เข้าใจ ยอมรับอยากมีลูกและมีการตรวจสุขภาพอยู่ตลอด แม้ว่าจะเป็นคนตัวเล็กแต่เป็นคนที่แข็งแรงมาก คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และยังไม่ได้คิดที่จะไปฝากไข่เพื่อวางแผนเรื่องทายาท ส่วนตัวคิดว่าแพลนเอาไว้สักอายุประมาณ สามสิบห้า คิดว่าน่าจะยังมีลูกได้อยู่